อากาศที่เยอรมันในวันนี้ สามถึงสี่ องศา อากาศหนาวแล้วก็มืดครึ้มมากเลยค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณพ่อสามีไปซื้อดอกไม้ที่ฮอนบักกันค่ะ ซึ่งเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง แต่ว่าเขาก็มีดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ขายเหมือนกันนะคะ ห้างนี้เขากำลังเปิดใหม่ค่ะ พวกเราก็เลยอยากจะมาดูเหมือนกันว่าเออเป็นแบบไหนมากใหญ่
Drinne, die
ขนาดไหนค่ะเนื่องจากเป็นห้างที่เพิ่งเปิดใหม่วันนี้นะคะ
hast du super gemacht, ja. Und natürlich auch.
คนก็เลยมาเยอะเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆเขาเอามาขายเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้คนเขาจะเริ่มซื้อดอกไม้กันแล้วนะคะ เพราะว่าหลายคนเขาจะเริ่มปลูกกันแล้วค่ะ เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับหน้าร้อนที่จะถึงนี้ค่ะ พวกเราก็ได้ดอกไม้หลายอย่างอยู่นะคะ ส่วนพ่อสามีก็ซื้อดอกทิวลิปเล็กๆตัวนี้ แล้วก็เอ่อซื้อกล้วยไม้ให้เราด้วย น่ารักเชียว เมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Gulasch ทานกันค่ะ เป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่คนเยอรมันก็นิยมทานกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวัตถุดิบในการทำมีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีเนื้อนะคะ ที่เขาหั่นมาสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ เกลือ พริกไทย ผงปาปริก้า ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสองกลีบ ใบกระวาน แล้วก็เปลือกมะนาวที่เราขูดมาอีกนิดหน่อยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อที่เราจะทำนะคะ เปิดไฟปานกลางใส่น้ำมันไปเล็กน้อยค่ะ รอให้น้ำมันร้อน สักหน่อยเราก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ อาจจะมีน้ำมันกระเด็นเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวมันจะหายไปเอง พอใส่เนื้อลงไปยังไม่ต้องคนนะคะ จะรอให้เนื้ออีกด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาลก่อนแล้วเราค่อยคน นี่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแล้ว จากนั้นเราก็คนเลยค่ะ กลับให้เนื้อด้านอื่นๆเขาสุกเท่ากัน จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเขาจะเริ่มคายน้ำออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะลดไฟเป็นไฟเบอร์อ่อนประมาณเบอร์สองนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นหัวหอมกันค่ะ ระหว่างที่หั่นนะ ก็อย่าลืมที่จะหันไปคนเนื้อด้วยนะคะ ให้เขาสุกทั่วๆกันค่ะ หั่นกระเทียมสับให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลย คนเล็กน้อย แล้วก็ใส่หัวหอมที่เราหั่นเสร็จแล้วลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ ก็คือผงปาปริก้าสักครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ สองช้อนโต๊ะ พริกไทย แล้วก็เกลือประมาณนี้ค่ะ เกลือเราจะใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเค็มเกินไปมันจะแก้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังก็ได้ แต่สำหรับเราประมาณนี้กำลังพอดีค่ะ แล้วก็เปลือกมะนาวที่เราขูดไว้แล้วด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะทุกคน เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะเพิ่มไวน์สักหนึ่งช้อนเพื่อให้รสชาติอาหารของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะเติมน้ำครึ่งลิตรลงไปค่ะ ใส่ใบกระวาน ลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ ประมาณเลขสองนะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เราจะเคี่ยวประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อของเราเปื่อยแล้วก็เข้ากันดีค่ะ อืม หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาต้มเพนเน่ที่จะมาทานกับ Gulasch ของเรานะคะ ที่จริงทานกับข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานกับ Kartoffelknödel ก็ได้ แต่บังเอิญว่าเรามีเส้นเพนเน่เหลือ เลยจะเอามาทำให้หมดค่ะ ที่เราต้มอยู่นี้คือเพนเน่แบบเล็กนะคะ คือต้มไม่นานก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าอาหารของเราเป็นยังไงมั่ง โอ้โห หอมมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย ชิมดูแล้วนะคะ อร่อยมากๆ เนื้อเปื่อยกำลังดีด้วยค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ วิธีนี้คือง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากด้วย แถมอร่อยมากๆด้วย จากนั้นก็ตักเอาไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ ลองไปทำดูนะ Ja.
Bisschen so, gut.